Hello ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับอ่าคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปของเกม
ななにさんよん
Genshin Impact
ななにさんよんごろくななななごろくなななな。
โอเค ก็คลิปนี้จะเป็นคลิปเปิดกาชานะครับ ซึ่งอ่ะผมบอกไว้ก่อนนะครับว่าผมไม่ใช่สายเติมอ่ะคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปเปิดกาชาสำหรับสายที่เล่นเรื่อยๆอย่างผมนะครับ ซึ่งตอนนี้ ทีมที่ผมใช้อยู่นะครับก็จะมี อ่าน้องชีฉีกับอ่าเจ้า ดีลุกนะครับ ก็เป็น ดี พี เอส หลักกับ support หลักนะครับ แล้วก็จะเป็นอ่านี่เลยน้อง น้องฟิตแล้วก็ อ่ะ คนนี้อีกคนนึงนะครับ แล้วก็จะมีอ่าเวนติ อันนี้ก็จะเป็นตัวที่ผมฟลุกได้มานะ ซึ่งใครที่เล่นมาตั้งแต่ช่วงแรกๆเนี่ย เกมเขาแจกเพชรเยอะมากนะครับอ่ะนี่เลย นี่นะครับ เกมเขาจะแจกเพชรเยอะมาก ใครที่เล่นช่วงแรกๆเนี่ยเพชรก็ค่อนข้างที่จะเยอะอยู่นะครับ ก็แนะนำว่า ให้เราเปิดกาชานะครับ ตู้ของ เวนติไปเรื่อยๆนะครับ จนได้สักหนึ่งการันตี หรือว่าให้ออกห้าดาวมาสักหนึ่งตัว อ่ะซึ่งผมก็เปิดจนได้มาแล้ว นี่นะครับ ก็ผมฟุกที่ได้เวนติกับชีฉีพร้อมกันก็เลยอ่ะเล่นเป็น ไอ ดี หลักเลยนะครับสำหรับ ไอ ดี นี้ สำหรับใครที่กำลังเริ่มเล่นผมแนะนำว่าควรจะ รี ไอ ดี ให้เปิดได้ห้าดาวในช่วงต้นเกมนะครับ ที่มันจะแจกเราประมาณสักสี่โลอ่ะประมาณสี่สิบครั้งนะครับที่ให้เราเปิด ก็หาห้าดาวให้ได้ติดสักหนึ่งตัวแล้วเราก็เริ่มเล่นได้เลยนะครับ
涼しい場所に行きたい。
โอเคก็ สำหรับใครที่ อ่ะกำลัง เล่นอยู่ก็ขยันครับผมแค่ขยันนะเราก็จะ มีห้าดาวใช้อ่ะถ้าเราดวงดีแล้วก็ต้อง พยายามฟาร์มให้มากๆนะครับเกมนี้ ซึ่งอ่านี่เลย ที่ผมบอกว่าผมยังไม่ได้เติมนะครับ อ่ะ อันนี้ สังเกตนะครับแพ็คผมยังไม่ได้เติมสักแพ็คเลยยังมี โบนัสสองเท่าหมดเลยนะครับ อ่ะอันนี้ โอเคก็ อ่ะแต่ว่าแพ็คหนึ่งร้อยสี่สิบเก้านี่ผมเติมจากพรีเมียมไปนะครับ อันนี้สินค้าแนะนำ ผมเติมแพ็คนี้ไปอย่างเดียวนะครับ ก็ถ้าไม่เติมก็ พอเก็บได้อยู่นะ มันแจกเพชรวันหนึ่งก็ได้เยอะอยู่นะครับสำหรับเพชรประจำวันเนี่ย ก็พยายามขยันเล่นนะโอเคก็ วันนี้ผมเตรียมเพชรมา ห้าพันหกร้อย นะครับ ผมจะเปิดเป็นตู้ของ นี่เลย ตู้ถาวรนะครับ ตู้อธิษฐานแห่งการเดินทาง ผมเปิดตู้นี้ไปแล้วทั้งหมดนะครับ ทั้งหมดก็น่าจะประมาณหนึ่งนะครับ สองนะครับ สามครั้งอ่ะ โอเค ผมเปิดไปทั้งหมดสามครั้ง ก็ผมจะเปิด ให้ถึงการันตีแหละตู้นี้แต่ว่า ไม่อยากให้ถึงครับผมอยากให้ออกห้าดาวมาก่อน ก็ผมอยากได้โมนานะ จะเอามาเล่นเป็น ทีม combo นะครับ เพราะว่าอยากได้น้องด้วย เป็นตัวที่มี skill เป็นแนว summon ด้วยนะครับ มัน combo ได้หลายตัว โอเคก็ มาเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาก็เดี๋ยวจะเริ่มกันที่ตู้นี้เลยนะครับ อ่า หนึ่งพันหกร้อยเพชรแรกนะครับ มาดูกันว่าห้าดาวจะออกหรือเปล่านะครับ โอเคยังเป็นม่วงนะครับ ขอตัวละครที่ยังไม่มีก็ได้ อย่างน้องไอติม โอ้โห อ่ะ ก็ได้ตัวละครมาหนึ่งแล้ว ได้โนเอลนะครับหนึ่งคน จะได้ เพิ่มหรือเปล่า โนเอลนี่ผมก็ได้ซ้ำมานะครับ จากช่วงแรกๆที่เป็นตู้ลดราคา ก็ได้มาหนึ่งตัวนะครับ จะบอกนะได้โนเอลตัวเดียวอะ่ะ โอ้โห ได้โนเอลตัวเดียวนะครับ ก็ซ้ำไป โอเค ก็ค่อนข้างเกลือนะ เพราะว่าผมอยากได้น้องไอติมนะครับ โอเค ไปอีกสิบครั้งนะครับ รู้สึกว่าเพชรหมดไวจัง ไม่เหมือนตอนเก็บเลยนะครับ เก็บกว่าจะครบ ห้าพัน เนี่ย ก็ตอนนี้ผมแรงสามสิบหกนะครับ กำลังจะขึ้นสามสิบเจ็ดแล้ว ก็เก็บมาเรื่อยๆ ได้มา หกพัน กว่าอยู่นะครับ โอเค ไป ม่วงอีกแล้วนะครับ เอ้า สมุดนะครับ จะได้ใช้ไหมเนี่ย เดี๋ยวต้องดูออฟนะครับ โอเค จริงๆอาวุธนี่ผมอยากได้เป็นดาบของดีลุกมากกว่านะครับ ดาบห้าดาว แต่ว่า ถ้าเปิดไม่ได้ห้าดาวก็อยากจะได้เป็นตัวละครมากกว่าสำหรับสี่ดาวนะ เพราะว่ามันเอาไป ปั้นใช้ได้หลายสถานการณ์นะครับ ถ้าเรา มีหลายตัว โอเค โอ้โห ได้ซ้ำนะครับ ตัวนี้ซ้ำนะ ผมได้มาแล้ว ก็ยังดีนะได้สี่ดาวสองอัน โอเค เดี๋ยวดูสมุดนะครับ สมุดนี้ เมื่อตัวละครเข้าสู่การต่อสู้นะครับ จะได้รับบทเพลง แบบสุ่มเป็นเวลาสิบวินาที โดย เกิดขึ้นหนึ่งครั้งในทุกสามสิบวิ เพิ่มพลังโจมตีสามสิบ ไม่ใช่สิ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพิ่มความเสียหายธาตุทั้งหมดขึ้นอีก สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ อ๋อ ดู น่าจะใช้ยากอยู่นะครับ เดี๋ยวต้องลองใช้ดูก่อน ผมก็ไม่ค่อยรู้นะครับ เรื่องอาวุธพวกนี้ ก็เดี๋ยวต้องไปลอง ใช้ลองอ่านดูดีๆก่อนครับ โอเค ก็ได้น้องคนนี้มา เป็นธาตุลมนะครับ จริงๆผมมีเวนติอยู่แล้วแหละ แต่ว่าผมชอบน้องมากกว่านะ น้องเป็นสายเวทน้องเล่นง่าย โอเค ครั้งที่สองก็ได้ตัวละครซ้ำมานะครับ ครั้งสุดท้าย ครั้งสุดท้ายแล้ว โอเค ขอตัวที่ยังไม่มี ตอนนี้ที่ผมอยากได้ก็คือน้องไอติมนะครับ ที่เป็นผู้ชาย อ่า เพราะว่าผมมีน้ำแข็งแค่ น้องชิชิที่เป็นตัวหลักนะครับ แล้วก็เจ้าเคย่าผมไม่ได้ใช้นะครับ ผมไม่ค่อยชอบ ผมก็เลยอยากได้ตัวอื่น น้องไอติมเท่กว่านะครับ เก่งกว่าด้วย โอเค ตัวนี้ ขอห้าดาว ห้าดาวจงมา ปุ๊บ โอ้โห ไม่มีเสียงพูดเลยนะครับ ห้าดาวไหม ไม่ได้นะครับ ก็ธนูสามดาวไป ถ้าได้ของสามดาวก็ขอเป็น สมุดของนักเวท ยังขัดเกลาไม่ถึงห้านะครับ ผมจะเอามา ทำทีมนักเวทต่อ โอ้โห ได้แต่อันนี้ ดาบสั้น รีเวนโบ โอ้โห เหมือนจะได้สี่ดาวอันเดียวด้วยครับรอบนี้ โอ้โห เดอะฟุตนะครับ ดาบดนตรี ดาบตัวโน้ตนะครับ อันนี้เมื่อโจมตีปกติหรือชาร์จโจมตีจะได้รับตัวโน้ตหนึ่งตัว เมื่อเก็บตัวโน้ตครบห้าตัวจะสร้างความเสียหาย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีกับศัตรูโดยรอบนะครับ ตัวโน้ตจะคงอยู่ สามสิบ วิ ซึ่งหนึ่งตัว ซึ่งจะได้รับหนึ่งตัวทุก ศูนย์จุดห้า วิ ก็เก็บ stack ตีเป็น damage ระเบิดความเสียหายนะครับ อ่ะโอเค เดี๋ยวต้องไปลองใช้นะพวกอาวุธพวกนี้
な
โอเคก็ ผมว่า <laughs> น่าจะเกลืออยู่นะ จากที่ผมเปิดไปเนี่ย โอเค ตอนนี้ผมก็เปิดไปทั้งหมด น่าจะประมาณเจ็ดครั้งและอีกสองครั้งก็น่าจะการันตีนะครับ แต่ว่า ยังไม่มีเพชร เดี๋ยวต้องไปฟาร์มเก็บเพชรมาอีก น่าจะอีกสักอาทิตย์หนึ่งน่าจะพอเปิดนะครับ โอเค
なにさんよん
ก็
ななにさんよん
ประมาณนี้ครับผมสำหรับคลิปเปิดกาชาใครที่
ごろくななななごろくなななな。
กำลังเริ่มเล่นเกมนี้นะครับ ที่คิดว่า ไม่มีตังเติมจะเล่นได้หรือเปล่าก็เล่นได้นะครับ จริงๆตัวฟรีเนี่ย มันเล่นได้หลายตัวเลย อ่ะอย่างลิซ่าก็เล่นได้นะครับ โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกัน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ